สวัสดีค่ะ ดิฉันนิตยามาขวา ครูกศน.ตำบลศรีสัชนาลัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมหมายยงญาติครูกศน.ตำบลดงคู่
พวกเรากศน.อำเภอศรีสัชนาลัย วันนี้จะมาติวเข้มเติมเต็มความรู้ในรายวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ อช 11001 ระดับประถมศึกษา
สาระทักษะการประกอบอาชีพ ทั้งหมดจะมี 4 บทด้วยกัน บทที่ 1 การงานอาชีพ บทที่ 2 ช่องทางการเข้าสู่อาชีพ บทที่ 3 การตัดสินใจเข้าสู่อาชีพ และบทที่ 4 ความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพ เนื้อหาทั้งหมด 4 บทเรียนนะคะ ขอเชิญพบกับอาจารย์นิตยาค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ รายวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายความสำคัญ วิเคราะห์ลักษณะงาน ขอบข่ายการงานอาชีพในชุมชน สังคม ประเทศ และภูมิภาค 5 ทวีป ข้อที่ 2 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนอธิบายเหตุปัจจัยความจำเป็น ในการตัดสินใจเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพของตนได้ และข้อที่ 3 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนยอมรับและเห็นคุณค่าในอาชีพที่ตัดสินใจเลือก และปฏิบัติการวิเคราะห์ตัดสินใจเลือกอาชีพได้ บทที่ 1 การงานอาชีพ เรื่องที่ 1 ความสำคัญและความจำเป็นในการประกอบอาชีพ อาชีพหมายถึงการประกอบอาชีพที่มีรายได้ตอบแทน โดยใช้แรงงาน ความรู้ ทักษะ อุปกรณ์ เครื่องมือ สถานที่ วิธีการต้องเป็นการอาชีพที่สุจริต และไม่มีผลเสียต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ มนุษย์เราจำเป็นต้องมีปัจจัยต่างๆ เพื่อต้องการดำรงชีวิต เรื่องที่ 2 อาชีพในชุมชน คนต้องมีอาชีพเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงตนเอง ครอบครัว การมีอาชีพของตนเองต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความรู้ ความสามารถ เงินที่ใช้ในการลงทุน มีสถานที่ มีตลาดรองรับ อาชีพเหล่านี้ได้แก่ งานบ้าน งานเกษตร งานประดิษฐ์ และงานธุรกิจ เรื่องที่ 3 การประกอบอาชีพในภูมิภาค 5 ทวีป ภูมิภาคของโลกประกอบด้วย 5 ภูมิภาคได้แก่ เอเชีย อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย แอฟริกา บทที่ 2 ช่องทางการเข้าสู่อาชีพ เรื่องที่ 1 ความจำเป็นในการมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพ การศึกษากระบวนการผลิต กระบวนการตลาด และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นำมาพิจารณาว่าอาชีพนี้จะสามารถยึดมาเป็นอาชีพของตนเองได้หรือไม่ การมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพเท่ากับการมีวิสัยทัศน์กว้างไกล จะทำให้สามารถลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ บทที่ 3 การตัดสินใจเข้าสู่อาชีพ เรื่องที่ 1 ตัดสินใจเข้าสู่อาชีพด้วยปรัชญาคิดเป็น ปรัชญาคิดเป็น กระบวนการคิดเป็น เป็นการคิดโดยมีฐานข้อมูลด้านวิชาการ ด้านสังคม และสิ่งแวดล้อม และข้อมูลของตนเอง มาเป็นตัวการในการช่วยตัดสินใจ จึงเลือกหนทางในการดำเนินชีวิต ก็จะเกิดความสุขจากการตัดสินใจถูกต้อง หลักของการคิดเป็นการนำข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ 3 ประการคือ ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง สังคม และวิชาการ เมื่อได้ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการไตร่ตรองรอบคอบแล้ว ย่อมก่อให้เกิดความพอใจในการตัดสินใจและความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ เพื่อให้การคิดตัดสินใจเหมาะสมกับสภาพและสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป สมรรถภาพของคนคิดเป็นสามารถเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างมีระบบ แสวงหาและใช้ข้อมูลหลายๆด้านในการคิดแก้ไขปัญหา รู้จักชั่งน้ำหนัก คุณค่า และตัดสินใจ หาทางเลือกให้สอดคล้องกับค่านิยม ความสามารถ และสถานการณ์หรือเงื่อนไขส่วนตัว และระดับความเป็นไปได้ของทางเลือกต่างๆ เรื่องที่ 2 การตัดสินใจเข้าสู่อาชีพ ด้วยการวิเคราะห์ศักยภาพ การตัดสินใจที่จะดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีวิธีการหลากหลาย เช่น ทำการวิจัย ทดลอง ทำก่อนลงมือทำจริง การใช้กระบวนการคิดเป็น บทที่ 4 ความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพ ตรวจสอบความเป็นไปได้ในการประกอบอาชีพ เมื่อตัดสินใจว่าจะประกอบอาชีพใดแล้ว เพื่อให้เกิดความมั่นใจและเชื่อมั่นว่า อาชีพที่เลือกนั้นจะสามารถดำเนินการได้ จำเป็นต้องวิเคราะห์อย่างรอบคอบ แม้ว่าจะได้ข้อมูล 3 ด้าน จากกระบวนการคิดเป็นแล้ว ควรตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในด้านต่างๆ ที่มีส่วนทำให้ธุรกิจล้มเหลวได้ ได้แก่ ครอบครัว สังคม ชุมชน ตลาด ความพร้อมของปัจจัยการผลิต ความยาก ง่าย ในการดำเนินงาน
แบบทดสอบวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ อช 11001 ระดับประถมศึกษา ข้อที่ 1 การประกอบอาชีพในภูมิภาคมีทั้งหมดกี่ทวีป ข้อกอไก่ 2 ทวีป ข้อขอไข่ 3 ทวีป ข้อคอควาย 4 ทวีป ข้ององู 5 ทวีป คำตอบที่ถูกต้องคือ งองู 5 ทวีป เพราะภูมิภาคของโลกประกอบไปด้วย 5 ภูมิภาคได้แก่ เอเชีย อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย แอฟริกา ข้อ 2 การประกอบอาชีพในภูมิภาคมีกี่ทวีปอะไรบ้าง ข้อกอไก่ ทวีปเอเชีย ข้อขอไข่ ทวีปออสเตรเลีย ข้อคอควาย ทวีปอเมริกา ข้ององู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้อง ข้ององู ถูกทุกข้อ เพราะว่ากอไก่ ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และทวีปแอฟริกา จะอยู่ใน 5 ทวีป ข้อ 3 ปัจจัย 4 มีอะไรบ้าง ข้อใดถูกที่สุด ข้อกอไก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ข้อขอไข่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม รถยนต์ ยารักษาโรค ข้อคอควาย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม โทรศัพท์ ยารักษาโรค ข้ององู อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค จะเป็นปัจจัยสำคัญของมนุษย์ ข้อ 4 ส่วนใหญ่ของประเทศไทยในภูมิภาคเอเชีย จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ข้อกอไก่ ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ ข้าวไรย์ ถั่วมันฝรั่ง ข้อขอไข่ โกโก้ กาแฟ ถั่วลิสง ยางพารา และปาล์ม ข้อคอควาย การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง ข้ององู ข้าวสาลี ข้าวฟ่าง และถั่วเหลือง คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อคอควาย จะเป็นการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ การประมงนะคะ ข้อ 5 อากาศร้อนชื้นและอบอุ่น ประชากรนิยมเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคและการส่งออกเป็นสินค้าได้แก่อะไรบ้าง ข้อกอไก่ โค กระบือ ข้อขอไข่ แพะ แกะ ข้อคอควาย ปลา ตะพาบน้ำ ข้ององู สุกร ไก่ เป็ด คำตอบที่ถูกต้องคืององู สุกร ไก่ เป็ด เพราะการเลี้ยงสัตว์ในเขตแห้งแล้งในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้และตอนกลางของทวีป ซึ่งเป็นเขตทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย ประชากรมีอาชีพเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน สัตว์เลี้ยงได้แก่ อูฐ แพะ แกะ โค ม้า และจามรี โดยเลี้ยงเพื่อใช้นมและใช้เนื้อเป็นอาหาร เขตอากาศร้อนชื้นและอบอุ่นชื้น เลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคและส่งออกเป็นสินค้า สัตว์เลี้ยงได้แก่สุกร การประกอบอาชีพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะการประกอบอาชีพในลักษณะใด ข้อกอไก่ ขุดบ่อน้ำมัน ข้อขอไข่ เกษตรกรรม ข้อคอควาย การท่องเที่ยว ข้ององู อุตสาหกรรม คำตอบที่ถูกต้อง เกษตรกรรมคือข้อขอไข่ เพราะเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน แบ่งเป็นสองประเภทคือการเพาะปลูกเพื่อยังชีพ การเพาะปลูกเพื่อการค้า การเพาะปลูกเพื่อยังชีพ พืชที่ปลูกได้แก่ ข้าว ข้าวโพด กาแฟ เผือก มัน ผลไม้ ยางพารา การเพาะปลูกเพื่อการค้าได้แก่ ข้าวเจ้า ยางพารา อ้อย ชา กาแฟ พริกไทย เป็นต้น ข้อ 7 ข้อใดคือสมรรถภาพของคนคิดเป็น กอไก่ เผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างมีระบบ ข้อขอไข่ สามารถที่จะแสวงหาและใช้ข้อมูลหลายๆด้าน ข้อคอควาย รู้จักชั่งน้ำหนัก คุณค่าและตัดสินใจหาทางเลือกให้สอดคล้องกับค่านิยมและสถานการณ์ ข้ององูถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้อง คืององูถูกทุกข้อ สมรรถภาพของคนคิดเป็น ก็คือ 1. เผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างมีระบบ ข้อ 2 สามารถแสวงหาข้อมูล และใช้ข้อมูลหลายๆด้านในการคิดและแก้ไขปัญหา ข้อ 3 รู้จักชั่งน้ำหนัก คุณค่าและตัดสินใจในการเลือกให้สอดคล้องกับค่านิยม ความสามารถและสถานการณ์ หรือเงื่อนไขส่วนตัว และระดับความเป็นไปได้ของทางเลือกต่างๆ ข้อ 8 ลักษณะของคนคิดเป็น ข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่มีความเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งธรรมดาสามารถแก้ไขได้ ข้อขอไข่ การคิดที่ดีต้องใช้ข้อมูลหลายๆด้าน ข้อมูลตนเอง สังคม วิชาการ ข้อคอควาย รู้ว่าข้อมูลเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ข้ององู ทำงานหนักเอาเบาสู้ คำตอบที่ถูกต้อง คืององู ทำงานหนักเอาเบาสู้ ข้อ 9 การแก้ปัญหาลักษณะของคนคิดเป็นควรเป็นอย่างไร ข้อกอไก่ตกงานจึงมาลักขโมย ข้อขอไข่ว่างงานจึงกลับมาอยู่บ้านเฉยๆ ข้อคอควายเรียนจบมายังไม่มีงานทำจึงเดินทางท่องเที่ยว ข้ององูพ่อแม่ทำสวนส้มจึงหาช่องทางขายส้มในรูปแบบออนไลน์ คำตอบที่ถูกต้องคืององู พ่อแม่ทำสวนส้มอยู่แล้ว เลยหาช่องทางขายรูปแบบออนไลน์ ข้อ 10 ข้อใดไม่อยู่ในแผนการผลิตสินค้า กอไก่ แผนการเลือกผลิตสินค้า ขอไข่ แผนการเลือกทำเลที่ตั้ง คอควาย แผนการใช้แรงงาน ข้ององู แผนการตลาด คำตอบที่ถูกต้องคือ งองู แผนการตลาด แผนการตลาดคือแผนที่บอกภาพรวมการทำการตลาด ข้อ 11 ข้อใดคือความหมายของอาชีพ กไก่ การทำงานที่มีรายได้แน่นอน ข้อขอไข่ การประกอบอาชีพที่มีรายได้ ตอบแทนโดยใช้แรงงาน ข้อคอควาย การทำงานอย่างสุจริต ข้ององู ความสามารถในการหารายได้ของบุคคล คำตอบที่ถูกต้อง คือขอไข่ การประกอบอาชีพที่มีรายได้ ตอบแทนโดยใช้แรงงาน การประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งมีค่าตอบแทนโดยใช้แรงงานของตนเองแลกมา สามารถนำมาเลี้ยงดูครอบครัวได้ ข้อ 12 การศึกษาช่องทางในการเข้าสู่อาชีพเป็นอย่างไร ข้อกอไก่ ทำให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ข้อขอไข่ ทำให้รู้เท่าทันการตลาดและ บริหารจัดการอาชีพได้ ข้อคอควาย ลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพในอนาคต ข้ององู ทำให้ประกอบอาชีพได้ผลกำไรดี คำตอบที่ถูกต้อง คือคอควาย ลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพ ในอนาคตได้ ข้อ 13 ก่อนการตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพ ควรพิจารณาข้อใด ข้อกอไก่ พิจารณาจากความต้องการของตลาด ข้อขอไข่ คำนึงถึงการขนส่งและความต้องการของลูกค้า ข้อคอควาย ความชำนาญและความถนัดของตนเอง ข้ององู ความเป็นไปได้ของอาชีพและความเหมาะสมกับตนเอง คำตอบที่ถูกต้อง คืององู ความเป็นไปได้ ของอาชีพ และความเหมาะสมกับตนเอง การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองนั้น ควรพิจารณาจากความชอบ ความสามารถ ความถนัด ความสนใจ ค่านิยม บุคลิกภาพของตนเองเป็นหลัก ข้อ 14 ข้อใดไม่ถือว่าเป็นช่องทาง อาชีพที่สุจริต ข้อกอไก่ แดงขายสินค้าทุกอย่าง 20 บาทตามตลาดนัด ข้อขอไข่ อุดมเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ข้อคอควาย ตาลล่าสัตว์ป่ามาขาย ข้ององู วินัย นำมรดกมาขายใช้หนี้ คำตอบที่ถูกต้องคือ คอควาย การล่าสัตว์ป่ามาขาย การล่าสัตว์ป่ามาขาย เป็นการกระทำผิดกฎหมาย สัตว์ป่าเป็นสัตว์สงวน ทั่วไป เป็นสัตว์ที่หวงห้ามและควรอนุรักษ์ไว้ ข้อ 15 ข้อใดเป็นการประกอบอาชีพที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กอไก่ การปลูกมันสำปะหลังในฤดูแล้ง ข้อขอไข่ การทำนาหว่านแทนนาดำ ข้อคอควาย การทำประมงจับปลาในฤดูวางไข่ ข้ององู การเลี้ยงวัวแบบปล่อยไล่ทุ่ง คำตอบที่ถูกต้องคือ คอควาย การทำประมงจับปลาในฤดูวางไข่ ในฤดูวางไข่จะเป็นฤดูที่ห้ามจับปลาทุกชนิดในช่วงฤดูวางไข่ เพราะ จะกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ข้อ 16 ข้อใดคือความหมายของการท่องเที่ยวโฮมสเตย์ ข้อกอไก่ การท่องเที่ยวโดยมีที่พักอยู่ในชุมชน เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน ข้อขอไข่ การท่องเที่ยวสำหรับกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ ข้อคอควาย การท่องเที่ยวโดยตามป่าตามภูเขา ข้ององู การท่องเที่ยวแบบเชิงพาณิชย์ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อกอไก่ การท่องเที่ยวโดยมีที่พักอยู่ในชุมชน เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของคนชุมชน โฮมสเตย์คือการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องพักรวมกับเจ้าของบ้าน ชายคาเดียวกันโดยมีห้องพักหรือพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเหลือ สามารถนำมาดัดแปลงให้นักท่องเที่ยวได้พักชั่วคราว ซึ่งมีจำนวนไม่เกิน 4 ห้อง มีผู้พักรวมกันไม่เกิน 20 คน โดยมีค่าตอบแทนและจัดบริการสิ่งอำนวยความสะดวกตามสมควร ข้อ 17 ช่องทางใดที่ไม่สามารถประชาสัมพันธ์ขายสินค้าและบริการในรูปแบบมัลติมีเดียได้ ข้อกอไก่ แอปพลิเคชัน Facebook Fanpage ข้อขอไข่ แอปพลิเคชัน LINE Chat ข้อคอควาย โปสเตอร์ ข้ององู instagram คำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควาย โปสเตอร์ เพราะว่าโปสเตอร์นะคะคือภาพขนาดใหญ่ที่พิมพ์บนกระดาษมีการออกแบบเพื่อใช้ติดแขวนบนผนังหรือกำแพง โปสเตอร์อาจจะเป็นภาพพิมพ์หรือภาพเขียนก็ได้ ข้อ 18 ข้อใดคือจุดประสงค์ของการจัดการผลิต ข้อกอไก่ มีความต้องการสูง ข้อขอไข่ มีต้นทุนต่ำและรายได้สูง ข้อคอควาย คมนาคมสะดวก ข้ององู อยู่ใกล้ชุมชนและตลาด คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ มีต้นทุนต่ำและรายได้สูง เพราะว่าคุ้มค่ากับการลงทุน ข้อ 19 การประกอบอาชีพประมงของภูมิภาคเอเชีย มีการดำเนินการประกอบอาชีพประมงกี่ลักษณะและมีอะไรบ้าง ข้อกอไก่ 2 ลักษณะคือ ประมงน้ำจืดและประมงทางทะเล ข้อขอไข่ 2 ลักษณะคือ ประมงน้ำจืดและประมงน้ำเค็ม ข้อคอควาย 2 ลักษณะคือ ประมงน้ำเค็มและประมงทางทะเล ข้ององูไม่มีข้อใดถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ 2 ลักษณะคือ ประมงน้ำจืดและประมงทางทะเล การทำประมงน้ำจืดหมายถึงการทำประมงในแหล่งน้ำจืดตามบริเวณที่ต่างๆ ส่วนการประมงทางทะเลคือการจับปลาในมหาสมุทรเป็นระยะทางไกลจากท่าเรือของประเทศนั้น ข้อ 20 หากต้องการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ใดบ้าง ข้อกอไก่ แหล่งเรียนรู้ของชุมชน ข้อขอไข่ อินเทอร์เน็ตช่อง YouTube ข้อคอควาย นิตยสารด้านการเกษตร ข้ององู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ อินเทอร์เน็ตช่อง YouTube เพราะว่า YouTube นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการ video ผ่านอินเทอร์เน็ต ข้อ 21 กิจกรรมใดไม่อยู่ในการจัดการการตลาด ข้อกอไก่ การแลกเปลี่ยนซื้อขาย ข้อขอไข่ การกระจายสินค้าเกี่ยวข้องกับการขนส่ง ข้อคอควาย การอำนวยความสะดวกทางการตลาด เช่น ข้อมูล ข้ององู แหล่งเงินทุนหมุนเวียน คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้ององู แหล่งเงินทุนหมุนเวียน เพราะเงินทุนที่กิจการต้องใช้หมุนเวียนสำหรับการดำเนินงาน ก่อนที่กิจการจะได้รับเงินสดจากการขายสินค้าและบริการหรือการชำระหนี้จากลูกหนี้การค้า ข้อ 22 ข้อใดไม่ใช่แผนการเลือกผลิตสินค้า ข้อกอไก่ ความต้องการของผู้บริโภค ข้อขอไข่ จำนวนผู้ขาย ข้อคอควาย ยอดกำไรจากสินค้า ข้ององู จำนวนผู้ผลิต คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อกอไก่ ความต้องการของผู้บริโภค คือความต้องการความอยากได้ในสินค้าและบริการ ซึ่งทำให้เกิดความพอใจ ข้อ 23 ข้อใดเป็นช่องเข้าถึงสินค้าและบริการได้มากที่สุด ข้อกอไก่ ห้างสรรพสินค้า ข้อขอไข่ แหล่งท่องเที่ยว ข้อคอควาย เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ข้ององู สถานที่ราชการ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้ององู สถานที่ราชการ คือสถานที่การทำงานของรัฐบาลหรือของพระเจ้าแผ่นดิน ข้อ 24 การขายสินค้าในระบบออนไลน์ นิยมชำระเงินช่องทางใด ข้อกอไก่ จ่ายเงินสด ข้อขอไข่ จ่ายเช็คเงินสด ข้อคอควาย โมบายแบงกิ้ง ข้ององู บัตรเครดิต คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้ององู บัตรเครดิต คือ บัตรที่ทำให้คุณสามารถกู้เงินจากสถาบันการเงิน มาใช้ล่วงหน้าเพื่อซื้อสินค้า เช่น อาหาร เสื้อผ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้า และยังสามารถใช้บัตรเครดิตในการชำระค่าบริการต่างๆ เช่น จองเที่ยวบิน จ่ายค่าน้ำมัน ค่าบริการทั่วไป และจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ข้อ 25 อินเทอร์เน็ตชุมชน ศูนย์ดิจิทัลชุมชน สนับสนุนให้ชุมชนเข้าถึงเรื่องใดข้อใด ข้อกอไก่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการมีงานทำ ข้อขอไข่ ข้อมูลข่าวสารแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ข้อคอควาย การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในพัฒนาอาชีพ ข้ององู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ ข้อมูลข่าวสารแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้หมายถึง แหล่งข้อมูลข่าวสารสารสนเทศและประสบการณ์ ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้แก่ ห้องสมุดประชาชน พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ สวนพฤกษศาสตร์ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การกีฬาและนันทนาการ แหล่งข้อมูลและแหล่งการเรียนรู้อื่น
เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษาจากที่ครูได้ติวเข้มเติมเต็มความรู้ในวันนี้ หวังว่านักศึกษาคงได้ความรู้ และครูฝากให้นักศึกษา กลับไปทบทวนวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพในระดับประถมอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ